สวัสดีค่ะ ช่อง Napat Channel นะคะ วันนี้กิ๊กจะมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะ ทรง C สะบัดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มตัดผมกันเลยค่ะ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ อยากได้ลอนเยอะก็ไล่สูงๆนะคะ อยากได้ลอนน้อยก็ไล่ต่ำๆนะคะ ผมลูกค้าท่านนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ เมื่อเราได้ทรงผมที่ต้องการแล้วนะคะ นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกค่ะ หมักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ จากนั้นล้างผมให้สะอาดแล้วรองพื้นด้วยยูบอนเมดค่ะ ทรีทเมนต์เชื่อมแพนทาเข้มข้นนะคะ ตัวนี้ลงรองพื้นโดยไม่ต้องล้างออกนะคะค่ะเคสนี้กิ๊กจะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรแข็งแรงนะคะ เรามาเริ่มลงน้ำยากันเลยค่ะ น้ำยาสามบวกสูตรแข็งแรงนะคะ กิ๊กจะลงน้ำยาทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ เรามาเช็คความยืดหยุ่นของผมกันค่ะ ให้คลี่ผมออกให้เป็นตาข่ายหนืดๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าได้ตาข่ายแบบนี้แล้ว แปลว่าเราเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวช็อตนะคะ ให้ดึงปลายผมดูค่ะ ถ้าดึงแล้วปลายผมหดตัวนะคะ แปลว่าผมช็อตนะคะ เอาแค่ให้เป็นตาข่ายหนืดๆก็พอนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้วนะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยชะล้างนะคะ สารเคมีที่ตกค้างนะคะ และช่วยเปิดเกล็ดผมค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูความอ่อนแอของผมกันค่ะ เมื่อผมโดนเคมีนะคะ เวลามัดปมนะคะ ผมจะไม่ค่อยคลายตัวนะคะ จะแน่นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาคืนสภาพผมด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่กันค่ะ โดยการทำสปาร้อนนะคะ ใส่ทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ นวดไปที่ผมนะคะ อ่า แล้วใช้น้ำอุ่นนะคะ ราดไปที่ผมนะคะ หรือเป็นการหวีก็ได้ค่ะ ถ้าผมที่แข็งแรงคืนสภาพแล้วเวลามัดปมมันจะคลายตัวออกแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วเป่าให้แห้งสนิทเลยค่ะ ค่ะ เรามายืดโคนผมกันนะคะ รีดโคนให้ตรงนะคะ เว้นปลายผมไว้เพื่อม้วนลอนนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนค่ะ นำปลายผมนะคะ จุ่มน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นจะช่วยเปิดเกล็ดผมนะคะ และจากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของสามบวกค่ะ ตัวสเปรย์น้ำนมนะคะ จะช่วยให้ลอนเงาและป้องกันความร้อนนะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ กิ๊กใช้แกนขนาด สิบหก สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ ผมแข็งแรงเราจะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเดินไฟ ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการรีดลบรอยยางนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมไปที่รอยและรีดทับให้เรียบตรงเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรารีดผมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการลงน้ำยาโกกค่ะ เคสนี้นะคะ กิ๊กจะลงน้ำยาโกกแบบครีมตั้งแต่โคนจะหลุดปลายเลยนะคะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ น้ำยาโกกนะคะ เราจะเลือกใช้แบบน้ำหรือแบบครีมก็ได้นะคะ ถ้าเราเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้ว จะลงแบบน้ำหรือแบบครีมก็ได้ลอนที่เด้งเหมือนกันค่ะ ระหว่างลงน้ำยาโกกนะคะ กิ๊กจะฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนนะคะ เพื่อลดไอความร้อนที่ออกมาจากน้ำยาโกกนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการบำรุงแล้วค่ะ แชมพูเคราตินของสามบวกก็จะช่วยปิดเกล็ดผมนะคะ จากนั้นค่ะบำรุงต่อด้วยสปาทรีทเมนต์เคราตินของสามบวกค่ะ นวดไปให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วนำลูกค้าไปเป่าผมให้แห้งสนิทเลยค่ะ ขั้นตอนการเป่าผมนะคะ ให้หวีผมนะคะ จากนั้นนะคะใช้ผ้าขนหนูกำไปที่ลอนนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ลูกค้าไปดูแลเองที่บ้านได้เลยนะคะ จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนแล้วเป่าแห้งได้เลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ ให้ใส่ argan oil ไปที่ปลายผมค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดความชี้ฟูของลอนนะคะ และทำให้ลอนกระชับค่ะ ตัวนี้เราสามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะ ทรง C สะบัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย